การทดสอบกิเลสก่อนเป็นพระ หนุ่มสามนายเตรียมจะเป็นพระจึงถูกพาไปทดสอบว่าสามารถจะตัดกิเลสได้หรือเปล่า พระผู้ใหญ่ให้หนุ่มทั้งสามผูกลูกกระพรวนไว้ที่เจ้าหนูของแต่ละคน แล้วทยอยส่งตัวเข้าห้องทีละคน จากนั้นก็ให้นางระบำหน้าท้องตามเข้าไป แม่สาวเซ็กซี่เริ่มยักย้ายร่ายรำ ยังไม่ทันเปิดผ้าคลุมหน้าด้วยซ้ำ ทันใดนั้น เสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งก็ดังขึ้น โอแพทริก พระผู้ใหญ่พูด น่าผิดหวังมากที่เธอไม่รู้จักควบคุมตัวเองเอาเสียเลย ไปอาบน้ำเย็นสักชั่วโมงแล้วตามไปสวดมนต์ แพทริกออกจากห้องไป หนุ่มคนที่สองก้าวเข้ามา นางระบำเริ่มส่ายสะโพกอีกครั้งแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอจึงเลิกผ้าคลุมหน้าออกแล้วส่งยิ้มยวน ทันใดนั้น กริ๊งกริ๊งกริ๊ง โจเซฟ โจเซฟ พระผู้ใหญ่ส่ายหน้า เธอยังละทางโลกไม่ได้เหมือนกัน ไปอาบน้ำเย็นสักชั่วโมงแล้วสวดมนต์ขออภัยในบาป โจเซฟออกจากห้องไป หนุ่มคนที่สามก้าวเข้ามา นางระบำเปลื้องผ้าออกทีละชิ้นจนหมดแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอจึงตวัดแขนโอบรอบคอเบียดกายสัมผัสเนื้อแนบเนื้อ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เจมส์ลูกพ่อพ่อภูมิใจในตัวลูกมาก พระผู้ใหญ่ชมเปาะ มีแต่เธอเท่านั้นที่จะเป็นพระได้ ตามเจ้าคนจิตใจอ่อนแอทั้งสองคนนั่นไปอาบน้ำเถิด ทันใดนั้นกริ๊ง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 เสียงกระพรวนดังรัวมาก โอ้ ไม่นะเจมส์ พระผู้ใหญ่เอามือกุมหน้า